ความร่วมไม้ร่วมมือนะครับ ดูว่า เอ๊ะทำไมมาตรการเดียวกัน ทำไมพื้นที่อื่นเขาไม่ระบาด เพราะนั้นความร่วม สาเหตุที่เขาไม่ระบาดเพราะความร่วมไม้ร่วมมือ ของ อชุมชนของหมู่บ้านเขาดี อย่าง ผู้ที่มานะครับถ้าติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อ ต้องมากักตัวสิบสี่วันใช่ไหมครับ ในเขตอื่นเขาก็หาที่กักตัวให้เลยไม่ไม่มายุ่งเกี่ยวกับครอบครัวไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับชุมชนโดยแยกกักตัวไว้ต่างหาก มันโอกาสเขาแพร่ระบาดก็ไม่มี แต่ในเมือง ปรากฏว่า มาถึงกักตัวก็จริงแต่กักตัวในในบ้าน สิบสี่วัน มันก็แพร่ระบาดให้คนในครอบครัวรวมถึงรวมถึงเพื่อนๆที่มาเยี่ยม แต่ที่อื่นเขาแยกกักตัวปั๊บคนไปเยี่ยมก็ไม่มีนะครับเขาห้ามเยี่ยม เขาเข้าเวรเข้ายามกันนะครับ แต่อำเภอเมืองมันเมื่อไม่มีที่กักตัวนะครับ ก็ต้องจำเป็นต้องกักตัวในบ้านตัวเอง มันก็เลยแพร่ระบาดขึ้น ทีนี้ เทศบาลนคร ก็พยายามหาที่กักตัวนะครับ แต่ก็จะกักจะใช้ตรงไหนอย่างโรงเรียนกีฬา ก็โดนต่อต้าน จะใช้หัวสนามบินก็โดนต่อต้าน ท่านสังเกตไหมครับ เทศบาลเมืองวาริน ไม่มี เพราะอะไร นายก ธีรชัยขอโทษเอ่ยนามนายกเทศบาล เมืองวารินเขาไปใช้ตรงไอ้ ชุมชน ที่น้ำมันท่วมน่ะนะ กุดปลาขาวน่ะ เออแถวๆนั้น เป็นที่กักตัวถ้าคนจากวารินในเขตเทศบาลเมืองวารินมา กักสิบสี่วันที่นั่นนะครับ การแพร่ระบาดภายในเขาก็ไม่ค่อยมีนะครับ ยกเว้นเทศบาลนครอุบลเนี่ย ยังหาที่กักตัวเป็นส่วนรวมไม่ได้ ก็จำเป็นต้องกักตัวกับคนในครอบครัว แต่ขณะนี้กำลังแพร่ระบาดให้คนในครอบครัว และเพื่อนที่ไปเยี่ยมกันนะครับ เพราะถ้าหากแยกกักตัวต่างหากเพื่อนก็ไปเยี่ยมไม่ได้คนในครอบครัวก็ไปเยี่ยมไม่ได้ ครบสิบสี่วันถึงกลับมาสู่ครอบครัวมันก็ไม่ระบาด เพราะฉะนั้นคือความร่วมไม้ร่วมมือนะครับ อนอกจากจะใช้มาตรการ นะครับ ต้องมีความร่วมไม้ร่วมมือโดยเฉพาะคนเทศบาลนครนี่ต้องหาที่กักตัวรวมก่อนนะครับ ท่านต้องให้ความร่วมมือตัวนี้ด้วยเพราะเชื้อไม่ระบาดกันหรอกที่อื่นทุกที่ นะครับ เขายังทำได้ เหลือเทศบาลนครอุบลที่เดียวเนี่ยครับหาที่กักตัวรวมไม่ได้ครับ